ไปไหนกันคะเนี่ยเด็กๆ
ไปบ้านเทียนกับบ้านเดิม
อ๋อไปตามมาเล่นตัวต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาแข่งเล่นตัวต่อกันนะ ไป ขี่รถดีๆนะคะระวัง ระวัง ระวังรถใหญ่ด้วยชิดซ้ายไปนะ ไป ไป อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับยังคะ
ครับ
ค่ะเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันเนาะ เด็กๆอ่ะแนะนำตัวก่อนน้องชื่ออะไรลูก
เพนกวินครับ
อ่าน้องชื่ออะไรคะ
นายครับ
น้องชื่ออะไรลูก
ซาลิฟครับ
ชาลิฟค่ะเอาสามคนเองเหรอเทียนทีด้วยบอกครบ
ที่มันเล่น
ทีไม่เล่นนะคะอ่ะพร้อมยังเดี๋ยวจะให้โยนบอลใส่ตะกร้าผ้าเนี้ย ว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่พร้อมแล้ว เริ่มได้เลย อ่าหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มอ่าหนึ่งแต้มรับไป
เจ็บปะนายตั้งแต่ตาเพราะหนูโดนเข้าอยู่แล้ว เอ้ย
เดี๋ยวนะหนึ่งแต้ม
โอ้ย
ไม่เข้าครับศูนย์แต้ม ต่อไป ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ ตอนนี้เพนกวินนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ครับเพนกวินส่งให้เพื่อน
ทำตรงนี้ค่ะ
ดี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  อ่าได้แล้ว นะจำไม่ได้ได้หนึ่งแต้ม
เราได้หนึ่งแต้มแต่เราได้หนึ่งแต้มเราได้หนึ่งแต้ม
ได้หนึ่งแต้ม ก็เป็น ได้เพนกวินได้สองแต้มนายได้หนึ่ง
ซาลิฟได้สอง
ชลิปได้หนึ่งลูก อ้าวเพนกวินไม่ได้แต้มนี้ส่งให้เพื่อนครับเพนกวินก็ยังได้คะแนนสองคะแนนอยู่ อ้าวเร็วเร็วเร็ว
ขอให้เท่ากันนะ
ไม่ได้แต้มเก็บลูก
เมื่อกี้นายบอก
ตอนนี้รอบที่สามแล้วเพนกวินได้สองสองแต้ม น้องนั้นได้คนละหนึ่งแต้ม
จะให้ไม่เข้าก็คือ
เออ ไม่เข้าค่ะเอารอบที่สี่เพนกวินนำอยู่ ไม่เข้าค่ะเพนกวินเก็บลูก
ระวังเป็นคนเดิมนะไอ้นายไม่เกี่ยวนะ
อ่ะต่อไปนะคะ
ต้องกินนะ
อึ๊บเข้าแล้วเท่ากับกี่แต้มแล้วตอนนี้สองเพนกวินสองแต้มน้อง หนูเท่าไหร่ลูก สองแต้มไหนได้หนึ่งแต้มรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย อึ๊บไม่เข้าครับ เพนกวินก่อนตีเพนกวินยังไม่ได้โยนเลยลูก อ้าวเพนกวินได้สามแต้ม อ้าวคนสุดท้าย ฮึบไม่เข้าผลปรากฏว่าเด็กๆมารวมกันผลปรากฏว่าการโยน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลูกบอลใส่ตะกร้อตะกร้าใครเป็นที่หนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เพนกวินได้ที่
ให้ให้ถึงสิบก่อน
ให้ถึงสิบเหรออันนี้รอบที่ห้าแล้วนะเอาสิบรอบไปเหรออ่าได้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  โยนไป เพนกวินไม่ได้แต้มต่อไปจากเพื่อนโลก
โอ้ยสองเรื่องกัน
เออเอาเอาเร็วเร็วเร็ว เพนกวินไม่ได้แต้มเพนกวินได้สามศูนย์น้องไนท์ได้หนึ่งศูนย์ ป้าให้ไนท์ไม่ได้แต้มไนท์ยังได้หนึ่งศูนย์อยู่แต่น้องไม้ได้ สามแต้มเท่ากับเพนกวินเลย
เย้
สามแต้มเท่ากับเพนกวินเลยเหลืออีกสี่รอบนะ
เอา
เพนกวินไม่ได้แต้ม ไม่ลงค่ะ
ว่าจะตก
ไม่ลงค่ะ ให้คนต่อไป
เออเดี๋ยวนะ
อ้าวได้สี่แต้มเพนกวินได้สามแต้มรอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ด รอบที่เจ็ดเพนกวิน เพนกวินไม่ได้แต้มเพนกวินเหลือสามแต้มเท่าเดิมน้องไนท์หนึ่งแต้มเหมือนเดิม อ้าวได้สองแต้ม อ่าน้องไม้ใช่ไหม
น้องไนเอา
น้องเนี่ยเนี่ย
เพนกวิน
ศูนย์แต้มเท่ากับเพนกวินสามเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเพนกวินก่อนลูกเพนกวินรอบที่แปด
แต่หนูสองแล้ว
อืม ได้แต้มเพนกวินสี่แต้ม
ขอได้เด้อ
อ้าวได้สามแต้มค่ะ
ทำไมเรา สามไม่โดน
ไม่ลงค่ะก็ยังสี่แต้มเท่าเดิมและรอบสุดท้ายมารอบชิงชนะเลิศ เพนกวินศูนย์ได้สี่แต้ม ต่อไป รอบชิงชนะเลิศ
อุ้ย
ไม่ได้แต้มค่ะ คนสุดท้าย
ของไม่ได้นะ
อ้าวผลปรากฏว่า น้องสลิปได้ห้าแต้มที่หนึ่งมา เพนกวินได้ที่สองได้กี่แต้ม สี่แต้มน้องไนท์ได้กี่แต้ม
สองแดง
เพราะฉะนั้นใครที่
คนนั้นเลย
ระวังลื่นลูกต้องใส่รองเท้า
รอแป๊บนึงนะ
เอาน้ำใส่ ใครจะเล่นก็ ต้องไปเอากางเกงเนาะ
เล่นกับคนกิน
เออเล่นได้
ก็หนูกิน
แต่งตัวยัง ถูกเชือกสิลูก
ขอโทษ เฮ้ยกินอะไร
ระวังลื่นนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไม่พอไม่หา
ระวังลื่นนะ
เราบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอยู่สายมานี้หนู
ดิแรงเลย
เออระวังลื่นระวังลื่น ถ้าออกมาข้างนอกนี่ต้องใส่รองเท้านะลูก
เฮ้ยก็เพื่อน กลัวเลื่อนกลัวเลื่อน เฮ้ยจะเก็บเปียกเลย แม่ด่าแม่แม่เลย แม่ไปเรื่อยๆไง
อืม
ตาแม่ นี่แหละต้องตาแม่
<laughs> กลัวแม่ว่าเหรอ
เล่นก่อนได้แล้ว
บอกให้ไปเอาชุดมาเปลี่ยน
เฮ้ยเล่นจริงใช่ไหมเฮ้ย อยู่ดีๆตัวไปไหนล่ะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้แต่สูงงี้ไม่ได้ลูก
โอ้ย
โอ้ยดำน้ำเพนกวินอะตัวไม่เปียกเลยโอ้โหขาเปียกอย่างเดียวอยากเล่นแต่ขาเปียกอย่างเดียว
เฮ้ยวิธีดีได้ผล
เออ
วิธีนี้ได้ผลดีนะดู ดู ดูดูดู นั่งดำน้ำเปล่าไปไปได้ ไอโดดได้ไหม ได้เราโดนใต้น้ำได้ไหม ไอโดนใต้น้ำได้ไหมเนี่ย กระโดดไปโดนไม่แตก
เดี๋ยวมันแตกลูก
เฮ้ย พายุมา
โอ้ยดำน้ำเพนกวินอะตัวไม่เปียกเลยโอ้โห
ไม่นะ หลุดออกมา
เล่นเหนื่อยแล้ว ดูสิกินอะไรมั่งกินดูสิลูก โอ
โอ้โห้แย่เลยแฮะแต่ก็ตลกดีเหมือนกันนะ
เล่นเสร็จแล้วก็กินมาม่า
เอาเถอะกินให้อร่อยนะ
ต้มใส่ลูกชิ้นนะ
หยุดก่อน
เหนื่อยแล้วใช่ไหมเล่นเหนื่อยแล้ว
เปล่านะเนี่ย เราต้องเริ่มการแข่งขันนี้ใหม่หนึ่งสอง ไม่นะ ขามันหลุดออกมา กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเพนกวินด้วยนะคะ